สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้มาให้ความรู้อีกเช่นเดิมและเช่นเคยนะครับ คลิปผมไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้ามารับชม คลิปในช่องผมนี้ ได้ข้อมูลใหม่ๆ ได้ความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆ เกี่ยวกับเหรียญแน่นอนนะครับ เป็นข้อมูลจริงนะครับ ไม่ใช่มโนขึ้นมาเองนะครับ ก็เช่นเดิมกับคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาแพงถึงเหรียญละหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยติดตามรับชมรายละเอียดภายในคลิปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะได้มาพูดถึงเหรียญที่มีรูปช้างอยู่บนเหรียญนะครับ ซึ่งรูปช้างจะอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางซ้ายมือนะครับ ที่มีราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญที่มีรูปช้างอยู่บนเหรียญนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ อันดับแรกที่เรานึกขึ้นได้ หรือว่าจะคุ้นเคยหรือว่าอาจจะมีอยู่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับที่มีรูปช้างนะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แต่ว่าเหรียญที่มีรูปช้างรุ่นนี้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับ เพราะเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายได้พบเจอบ่อยนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนเหรียญที่มีรูปช้างแล้วก็หันหน้าไปทางซ้ายมือ เป็นแบบไหนมีลักษณะอย่างไรชมภาพครับ เห็นไหมครับก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็จะมีรูปช้างนะครับ หันหน้าไปทางซ้ายมือเรานะครับ ฐานทางด้านหลังของเหรียญขึ้นมานะครับ เรามองดูก็จะเห็นรูปช้างนะครับ หันหน้าไปทางซ้ายมือเรานะครับ ก็เป็นเหรียญปราบฮ่อนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากและมีราคาแพงมากเลยนะครับ หนึ่งล้านบาทนั้นมีแน่นอนนะครับ แต่อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับผม อาจจะสองล้านสามล้าน หรือว่าสี่ล้านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายนั้นตกลงกันอีกทีในเวลาที่ซื้อด้วยนะครับ แต่ว่าหนึ่งล้านบาทมีแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่ว่ามีของปลอมเยอะมากเลยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าว่ามีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะ